สบายดีเพื่อนพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนี่คือรายการคนเฝ้าเธธรศรษฐกิจเล่าห้างมีคำใดบูสุภาพยับขายจนเกิดความวุ่นวายบรสบายกกหูวบะลุนกับตรงกราบขออััมมาในตอนนี้ถ้าหากเบื่อแล้วดีๆก็อย่าลืมกดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเฮ็ดคลิปต่อไปกแล้วกัน ซึ่งในตอนนี้นี่เองในหลายคนก็คงฮู้กันดีอยู่แล้วนะว่าเส้นทางรถไฟลาวจีนได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบห้อยแล้วสิ่งที่เราในตอนนี้ก็คือรอวันเปิดโตตรงกับวันชาติลาวซองทันว่าปี2021นี่และเนื่องจากเส้นทางรถไฟลาวจีนสำเร็จสเสร็จสิ้นไปด้วยดียและในมือนี้บุรลุษกึสิภาพไปเบิ้งข้อดีและข้อเสียของเส้นทางรถไฟลาวจีนกันว่ามีข้อดีและข้อเสียยังนงเอาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข้อดีกันก่อนเลยมาเริ่มกันที่ข้อดีสิ่งแรกแน่นอนเลยเมื่อ าดำเข้าและทรงออกอย่างแน่นอนเออว่าแต่ว่าคนลาวสืผลิตสินค้ายอย่างในการทรงออกทัาพไาอหู้กับคอมเมนต์บอกแอดมินนําจะในก็ตามแน่น,นอนเลยเมื่อไมมีรถไฟความไวายซ้งมันย่อมจะสรงคลดีต่อนักท่องเที่ยวอีกด้วยก็เพราะว่าเส้นทางรถไฟลาวจีนที่ก้ามานี่แหลนเป็นอย่างจุดสําคัญที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันเลยแหละบ่ว่าจะเป็นแขวงลงํำท่าแควงอุดมใสแควงลงพระบางและนครหลวงเวียงจันท์โดยทั้งสี่แขวงนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวสุดๆเลยและในเมื่อมามีรถไฟความไวายซ้งเหมือนก็น่าจะทึกอ,อกทึกใจนักท่่่องเเเเียยววป็นนพิิศสุดดๆลคาะ ข้อดีสิ่งที่สองแน่นอนแล้วเมื่อเขามีเส้นทางรถไฟความไหวแบบนี้มันก็นย่อมจะส่งผลดีต่อหลายๆทางอยู่แล้วโซนเศรษฐกิจในก้าวมากนหน้านี่ละว่าจะส่งผลในบผู้คลต่างๆที่จะไปมาหาซูประเทศเ่ากับประเทศจีนก็น่าจะไหวขึ้นหรือถ้งเห็นนักศึกษาที่จะไปศึกษาอยู่ที่ประเทศจีนก็น่าจะสะดวกว่องไหวง่ายขึ้นกว่าเดิมต้องมาหอดคันี้แล้วข้อดีๆก็มีเห็นยางลงลายบบต้องอธิบายให้มันมากนักและมาถึงคันี้หลับตาให้ดีๆลืมตาขึ้นอีกทีท่านพร้อมแล้วหรือยังที่จะไปจีน ส่วนข้อเสียสิ่งแรกแน,กน่นอนเลยเลยเมื่อสร้างเส้นทางรถไฟความไวสูงกับระยะทาง444กิโลเมตรมันก็นย่อมจะส่งผลให้เงินลงทุนเป็นเมนเงินมหาศาลอย่างแน่นอนและข้อเสียสิ่งที่หนึงก็คือประเทศลาวมีหนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองข้อเสียสิ่งที่สอง แน่นอนเเส้นทางรถไฟความไว้สูงก็คือที่ก้าวมามันย่อมลงทุนด้วยเม็นเงินมหาศาลอย่างแน่นอนโดวยว่ากันว่าเส้นทางรถไฟความไว้สูงรัฐบาลลาวใช้เวลาพอนพันนี้สินที่กู้ยืมมาจากจีนดนทึงิถึง50-60ปีเลยทีเดียวและข้อเสิ่งที่่องก็คือในวันเวลาที่รัฐบาลลาวพอนพันเงินทุนให้จีนบ่ได้ตามเป้าตรงเวลาก็อาจจะหให้เส้นทางรถไฟนี่ตกไปเป็นของจีนเลยก็เป็นไปได้และมันก็จะเหให้สาวจีนลังไลเข้ามาประเทศลาวย่างล,ล้นลามโซนในปัจจุบันก็เอื้อนในว่าล,ล้นลามแล้วคือกัน และนี่ก็คือข้อดีและข้อเสียของเส้นทางรถไฟเหล่าจีนที่บอลุนคาดการว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นไปได้และนี่ก็เป็นเพียงเศษเสีเ้ยวเล็กๆเท่านั้นที่บอลุนเอามานำเสนอสำหรับบัลซิเป็นยังไงในเมื่อมันมีให้นำใส่เฮาก็ปรปตเซธสำหรับบอลุูนก็สิขอว่ามีอย่างไรสิ่ขอบ่ยอย่างไรสำหรับคลิปนี้ที่ขอจบเพียงซํานี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี